เออแต่ว่าเราก็เอา
อ่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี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 
เอา
อ่ะสวัสดีค่
ครับ
สวัสดี
ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับก่อนอื่นเลยต้องขออภัยนะครับเนาะงวดงวดเมื่อกี้นะครับ อาจารย์ให้มาก็หลุดนะครับ ผมไปเข้าธนาคาร ไปเข้าธกสนะครับเก้าสี่
เออมันไปเขาเก้าที่อันอิหยังก็เจตู้เขาธกสบอกเขาเอิ่น
อ่า
ก ธ.กส.
ธนาคารนั่น
ไปเข้าธกส
โอ้ยเป็นตาสร้างเนาะเพราะเขาเลข
ครับ
ธ.กส.
ง่ายย่านดัง
กับออมสินบ่
คน คนดูเยอะ
แม่น
จักแล้วจักแม่นหยังบูมือนั้น
เยอะนะครับผมไปไปเข้าธกสเฉยเลยนะฮะเลขพระธุดงค์นะครับ ผมอาจารย์ธุดงค์
บ่เป็นหยังค่ะ มีเขามีรุดเนาะค่ะเนาะรุดเท่ากับว่ารุด
ครับผม ก็ ครับผมอาจารย์บอกว่าโอ้อาจารย์ก็คิดหลายนะคนคนมันดูเยอะนะครับ
อืม
ผมนะแกก็ไม่อยากให้เสียเงินเนาะครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับของพระอาจารย์ธุดงค์นะครับ ผมตัวละแสนนะครับ ผมท่านบอกว่าเดี๋ยวขอเวลา สักหน่อยนะครับเนาะท่านจะ
คิดว่ามันสินั่นไป
พิจารณาให้แบบ
คิดว่าหมามันสิเอาไปบ่
ไอ้นี่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดงวดนี้ไม่เข้า
คนเนาะ
จะเลิกให้นะครับ ผม
อ๋อท่านบอก
ไม่เข้านี่เลิกให้เลย ผมก็เลยบอกว่าอาจารย์จะทิ้งผมเหรอร้านพญานาคผมยังไม่เสร็จเลย ก็ให้ตีเป็นเป็นเป็นปริศนาธรรมเอาขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แสดงว่าท่านก็มั่นใจนะครับ ผมว่าถ้าเกิดงวดนี้ไม่เข้าคือเลิกปล่อยนะครับ ผม
อืม
ครับ ต้องมั่นใจว่าต้องเข้าอย่างเงี้ยครับ อ่าก็เลย เออ เอาวันนี้ก็เลยเอาความฝันผมไปก่อนเนาะความฝันนะฮะ
อ๋อ
ฝันฝันจนอยากบอกนะครับ ผมแต่ว่าก็กลัวกลัวกลัวแบบโอ้ยไอ้นี่มาอีกแล้วอย่างนี้นะ
แต่ว่าความฝันก็คือความฝัน
ครับ ความฝันคือความฝันนะครับ
บางครั้งก็แม่นเป๊ะ
บางวันก็แม่นเป๊ะนะครับ
บางงวดก็บ่ไกลเลย
ธรรมดาครับผมแนวทางมีเข้า
โอ้ยเสียดาย
มันเป็นเรื่องปกติ
มีหลุดเนาะ
เสียดาย
เนาะ
ครับ
เสียดาย
มันไม่มีใครรู้ อันนี้เราเอาเรื่องจริงมาพูดกันก็คือไม่มีใครรู้
ครับผม
แต่ว่าก็เป็นแนวทางเผื่อเผื่อชอบ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านเนาะ
ครับ ฝันเห็นที่นี่แหละครับ ผมที่เราอยู่กันตอนนี้แหละครับ
ที่
ลาน
ที่ลานลานดงหนองในดงงูเหลือมเนี่ยนะฮะ
งูเหลี่ยม
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นเป็นอันนั้นได้อ้วน
ฝัน เป็นอะไร เป็นงูจงอางเหรอ่ะ
เพิ่นเข้าฝันมาหานี่เพิ่นว่างูงูจงอางว่าซั่น
มึงเด้อมึงเด้อมาแล้วแม่เมื่อเด้อเด้อเบิ่งเด้อ
อ่า
ปู่ดง
หมาอยู่
เอาไว้ดากรถ
งู
เด้อ
นะยาย
จงอางบ่
ปูดงงูจงอางนะครับ
ดากรถพู้นนะ
บ่เสียใจมันเนาะ
เออ
เอาทั้งไปทั้งรถเนาะ
พระ
อืม
ส่วนส่วนพระธุดงค์นี่คือถ้าเกิดงวดนี้หลุดคืออาจารย์เลิกปล่อยนะครับ
งูจงอางใส่ทั้งรถไว้
ผม
โค้งสุดโอ้งวดสุดท้าย
เลิกครับปิดปิดตำนานเลยนะครับ
อ๋อถ้าไม่เข้างวดนี้อาจารย์ก็
อ่า อาจารย์อาจารย์ไม่ปล่อยแล้วนะครับ
ไม่ปู่จะหยุดเนาะ
ผม ปู่จะหยุดนะครับ ผมเอาสำหรับ FC ที่ยังตามอาจารย์อยู่เนาะต้องรอรอตัวเลขก่อนนะครับ ผมก็ยังไม่รู้นะครับ เป็นตัวไหนเนาะครับ วันนี้ก็มีความฝันมาฝากนะครับ
โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
เขาฟ้าวฝัน
นะ
เขาฟ้าวฝัน
แป๊บนึง
รถรถเสียงดังเนาะเอาเดี๋ยวรอ
อืม
ครับ
รถทำงานก่อน
เดี๋ยวเทดินก่อน
เออ
เทดินกัน
อ่าเดี๋ยวเอาไปก่อน
อันต่อไปแม่นบ่ฝันแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ
อ่ะ
เมื่อกี้เสียงรถมันดังเนาะเพิ่นเท
ครับ
ขออภัยเนาะ
ดิน
เอ่อความฝันนะครับ เมื่อคืนก่อน ก่อนที่จะไปฝันเอามาบอกปู่มาแบบ ปู่ทำไมไม่ให้เลยนะครับ ผมก็หมดไปเยอะแล้วนะปู่ พัฒนาลานสวนพญานาคเนี่ยครับผม หมด หมดไปเยอะแล้ว
เอามาบอกปู่
นะครับควักทุนตัวเองหมดไปเยอะแล้วปู่ ทำไมปู่ไม่ให้เลย เมื่อคืนแกก็เลยตามไปบอกผม เป็น เป็นย่านะครับ ที่ตามไปบอกผมนะครับ
ไปเข้าฝันเป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงครับ คือจะมีเด็ก <coughs> เด็ก แล้วก็ โอ้ เยอะมากนะครับผม มีเด็กแล้วก็ คล้าย ๆ เป็นครอบครัวเลยอะครับผม ผมก็ยืนดูต้นไม้อยู่ต้นไม้ต้นนี้แหละครับผม
เขาเห็นแต่เด็กน้อยเนาะ
ผมยืนดูอยู่ ผมก็ยืนแปล ผมก็แปลไม่เป็นว่ามันตัวเลขตัวอะไรเนาะ ตัวเลขไม่รู้จะแปลเป็นตัวไหน เนี่ย ต้น ต้นไม้ต้นนี้แหละครับ
อ๋อนี่ต้นไม้ต้นนี้นะ
ใช่
เดี๋ยวหันกล้องให้ FC ดู
ครับ
ต้นที่เจ๊แดงส่องเป็นประจำ
ใช่ ๆต้นนี้แหละครับผม
อืมครับผม FC น่าจะเห็น
มันจะมีเด็ก เด็กตัวเล็ก ๆ นะครับ มาบอก บอกเลยว่า ข้างล่างเนี่ย 85 ข้างบน 296 ผู้ใหญ่ก็เลยเดินมาบอก
อืม
แม่ไม่เห็นหรอก 85 แม่เห็นแต่ 296
เพิ่นบอกว่าเลขออกบ่หรือ
บอกเป็นตัวเลย
แม่น
ว่าเพิ่นเห็นเด็ก
บอกเป็นโตเลยบ่
ต้นไม้นี่
เพิ่นเห็นเด็กเทิงกกไม้
แม่นครับ
ในความฝันน่ะ
ต้นต้นไม้ต้นนี้เลยครับผม
ติ ฮ้วยสิบ่ได้ส่องซะบ่บาดนี้
296 แม่เห็นเป็น 296
เพิ่นเถียงกันในความฝันนั่น
อ่า ไอ้ พ เพิ่นก็บอกลูกเนาะ บักหล่าเรียก
เออ
เรียกบักหล่า
ค่ะ
อืม
บักหล่าเห็น 85 เด็กเด็กเด็กประมาณขวบกว่า
สองเก้าหก
ๆ เนี่ยแหละครับผม
อืม
อืม ถามว่าแต่งชุดแดงไหม ไม่ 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 ไม่ได้ใส่ชุดแดง ใส่ถอดเสื้อครับ เด็ก เด็กถอดเสื้อ
ไม่ใส่เสื้อใส่เหมือนจงกระเบนเหรอแต่ว่า
ไม่ใส่เสื้อ น่าจะคนรุ่นเก่า ๆ เด็ก ๆ สมัยก่อนนะครับ
เหมือนคนโบราณเนาะ
ใช่ ๆ เหมือน เหมือนว่า หัวโล้น ๆ หัวอะไร แต่ว่าถักเปียไหม ไว้จุกไหม ก็ ก็ไม่นะ ตอนแรกผมก็คิดว่าเด็กคนนี้จะไว้จุกนะครับอืม
อ๋อ เหมือนที่เราเคยเห็นในทีวี
ใช่ ครับ ผมก็ยืนมองต้นไม้อยู่ อย่างงี้เนาะ ยืน ยืนมอง ตัวเลขตัวไหนเนาะ ตัวเลข เห็นตัวเลขไหมเนาะ ไอ้เด็กนี่ก็เดินมาพอดีบอกว่า หนูเห็นเป็น 8558 นี่แหละครับ 85 อะไรเนี่ยครับ ส่วนแม่ก็เดินมาพอดี แม่เดินก็มาบอกว่า 296 เนี่ยแหละครับผม แม่เห็นเป็น 296 85 แม่ไม่เห็น เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นความฝันผมนะครับผม เห็นต้นไม้ต้นนี้แหละครับ เออ มันสอดคล้องกับเจ๊แดง เจ๊แดงก็มาดูวันนี้นะครับ
เจ๊แดงเห็นสอง
แต่ว่าภูมินี้จะเป็นเด็กใช่ไหมโอปอ
ภูมิเป็นเด็กครับ
เป็นเด็กไปกับกับผู้หญิง
ใช่ครับ
แก่แก่หรือยัง
ผู้หญิงอายุประมาณ 40 ประมาณนี้ครับ
ก็ไม่แก่แล้วก็ไม่เด็ก
แต่ว่าผู้หญิงแต่งตัวแบบสมัย สมัยคน สมัยเราเลยนะ
อืม
อา ใส่เสื้อขาว ใส่กระโปรงนะครับ ส่วนเด็กเนี่ยถอดเสื้อ
แต่เด็กเหมือน มันแต่งตัวเหมือนสมัยโบราณ
เหมือนเหมือนเด็กโบราณ อย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าผู้หญิงที่ไปน่ะ ก็ไม่ ไม่ใช่ว่าเชิงโบราณใช่ไหม เป็นชุดขาว
เป็น เป็น เป็นรุ่นเราเสื้อผ้าครีม ๆ สีครีม ๆ นะครับผมประบ่านะครับ
อืม ค่ะ
บอกว่าเห็นแต่ 296 อืม
ผู้หญิง น่ะเห็น 296
ไม่ เด็กอะเห็นก่อน เห็นว่า 85 กับ 296 แล้วผู้ใหญ่เดินมา ผู้ใหญ่ก็บอกว่า "แม่เห็นแต่ 296 เนี่ยครับ"
อ๋อ
อืม เด็ก เด็กเห็น 2 อันนะ เด็กเห็นก่อน
เด็กเห็น 2 ตัวกับ 3 ตัว
ใช่ เด็กเห็นก่อนนะครับผม แล้วก็ผู้ใหญ่ก็มาบอก ว่า บักหล่า บัก บักหล่าอะไรเนี่ย 85 อะไรเนี่ยครับ แม่เห็นแต่ 296
อ๋อ จะพูดอีสาน
แต่พูดอีสานครับ
จะเว้าลาวเนาะ
แม่นครับ
คล้าย ๆ ว่า บักหล้าเห็นตัวใด
อา ครับ เนี่ยครับ 296
เพิ่น เพิ่นเน้นสองเก้าหกแน่เลย
เลข 296 ครับผม
อืม
เพราะว่าเพิ่นบอกว่าไม่เห็นแปดห้าเห็นแต่สองเก้าหก
85 ไม่เห็น เห็นแต่ 296
อืม
เน้น
เน้นเป็นผู้หญิง
แต่ว่าระวังเด้อ อันอันอัน
ผู้หญิง
อันแนวบ่เน้นนี่
ประบ่านี่แหละครับ
อืม
คือสิเป็น
อา
เบิกทรัพย์
ก็เลย อ้าว
ระวัง 85 เด้อว่าติ
ให้ปานใดก็บ่มักบ่เน้นให้
คือ คือเอา ถ้าพูดตรง ๆนะคือว่า
อืมเลขเพิ่นบ่คืออันนั้นหมู่ดอกอยู่นี่
เป็นเป็น เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อ เชื่อ เชื่อถืออะไรอะเนาะ เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อ
อืม
ก็หวังสูงนะ เฮ้ย 07 กูมาคัก ๆ อะนะ <laughs> 74 มาแน่นอน
อืมอืม
อย่างเงี้ย มัน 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 มันไม่มาก็เลย โอ้ มา ก็เลยมาพึงรำพันแหละไป มาพูด โอ้โฮ แล้วจะได้สร้างยังไง ก็มาเพ้อไปอย่างงี้แหละครับผม พอตกดึกก็อย่างงี้เลยครับ
ก็
อืม
ฝันเลย
ไป
วันเลขออกแหละครับ
ฝัน ได้ทั้ง 3 ตัว
ฝันเลย
2 ตัว
ได้ทั้ง 3 ตัว 2 ตัวเลย ต่องวดไว้เลยครับ อันนี้ไม่ใช่เลขพระธุดงค์นะครับผม
พระธุดงค์ต้องรอก่อน
ยังต้องรอก่อนครับ ให้ท่านทำ ใจนิดหนึ่ง
แต่ว่าท่านก็บอกว่า ถ้างวดนี้ไม่เข้า ปู่ก็จะหยุดใช่ไหมคะ?
หยุดครับ หยุด ถ้าไม่เข้าคือหยุด งวดนี้จะให้แค่หางเดียว ไม่ให้หลายหางแล้ว คือ
ค่ะ
ของลูกทรงลูกศิษย์ไม่ต้องเอามาแล้ว ทีนี้เอาของท่านอย่างเดียว ต้องรอ
ถูกก็คือถูก ผิดก็คือผิด
ใช่ ครับ ก็คือว่าผมก็เลยบอกว่า "อาจารย์จะทิ้งผมเหรอ?" เออ ไม่ได้ทิ้งหรอก แต่ว่าถ้าไม่อยากให้ญาติโยมเสียเงิน มัน มัน ถ้าเกิดรู้ว่าถูกอะ รู้ว่าถูก เขาก็ซื้อกันหมดแล้วใช่ไหมครับ
มันก็มีเข้ามีหลุดมันเข้าหลายงวดเนาะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นสูตรคำนวณ สูตรอะไรของอาจารย์แหละครับผม
ค่ะ
ครับ ก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ
แต่ว่า
วันนี้เป็นเลขความฝันนะครับผม เป็นเลขความฝัน
ให้
ความ
นะครับ
โชว์ให้เบิ่งแหน่บาดนี้
ฝันของโอปอเนาะ
ครับ ก็คือว่าถ้า ถ้ามาบ่นทีไรเนี่ย ผมเจอตามตลอดนะครับ
จ่มเท่าใดนำ จ่มเท่าใดนำ
เออ
เพิ่นบ่มักคนจ่มให้
ถ้า ถ้า ถ้าใครอยากลองก็สามารถ มา มาได้นะ มาบ่น
โอ๊ยอย่าว่าร้องเถาะ
ข้อยบ่ลอง
เป็น
พิสูจน์
นำหมู่เด้อ
หยังมา
พิสูจน์
อามา
มันยากเนาะเจ้เนาะ
พิสูจน์
มามาพิสูจน์นะ
อืม
เออพิสูจน์ดู
ครับผม อืม
อืม
ผมก็ไม่ค่อยเชื่อนี่นะก็คือว่า เอ้า ลองดูที่ ปู่ ท่านก็ไปบอกจริง ๆ ครับ แต่แต่เป็นผู้หญิงนะครับ ไม่ใช่ผู้ชาย เป็นแม่กับลูกนะครับ แต่ว่าอยู่
เด็กนะเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชาย
เด็กผู้ชายครับ
อ๋อ เด็กผู้ชายบอกเห็นสองเก้าหกกับแปดห้า
ก็ สองเก้าหกกับแปดห้าครับ
แต่ผู้หญิงไปเห็นแต่สองเก้าหก
ครับผู้หญิงเห็นแต่ตัวนี้ แม่แม่ไม่เห็นหรอกไอ้ตัวนี้บักหลาแม่ไม่เห็นหรอกอะไรนี่แหละครับ
อ๋อ
ครับแปดห้าไม่เห็น
คล้ายๆว่าเป็นถ้าเว้าเป็นภาษาอีสานก็คือ บักหลาเห็นตัวใดเนาะ
ครับครับผม
ลูกก็เลยสิว่า เด็กน้อยน่ะก็เลยสิว่า เห็นสองเก้าหกกับแปดห้า
ครับ
ผู้หญิงมาก็เลยบอกว่า เอ้าแปดห้าบ่เห็นเห็นแต่สองเก้าหกประมาณนี้เนาะเพราะว่าจะเป็นภาษาอีสาน
ครับผม ครับ ครับ
อืมแปลไทยเป็นอีสานเป็นไดปกติเพิ่นมีแต่แปลอีสานเป็นไทย
อันนี้ อันนี้แม่นเลขพระธุดงค์บ่ค่ะ
ไม่ใช่ครับ พระธุดงค์ยังไม่ให้ครับผม
โอ้ อันนี้ของโอปอก่อน
ครับของความ
พระธุดงค์
ความฝัน
ฝันก่อน
รอก่อน
โอปอ
ครับผม
โอ้
ชอบประจัดขัดกระผ่านนะครับ
ค่ะ
เนาะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม
ฝันเป็นตูก็บ่บอกคันออกก็สิเอาอีกละเนาะคือบ่บอ
ครับ ใครอยากพิสูจน์มาพิสูจน์ได้นะครับผม
กสิว่าเนาะ โอ้ยอย่าว่า
ข้อยบ่เอานำ
เบิก
คืนนี้
เด้อ
ทรัพย์พ้อล่ะ
เจ๊ตู่มาพิสูจน์นะเจ๊ตู่เนาะ
โอ้บ่ไหวบ่ไหวแรง
คืนนี้วันพระ
ครับวันพระ
แรง
ซูนน่ะเด้เจตูมื้อนี้
คืนคืนวันโกนนะครับ เมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้นะครับ
เจตูซูนน่ะเติม
อืม
ข้อยก็เบิก
มา
อ่ะ
ทรัพย์มื้อแลงจักไผ
เด้
เป็นแนวทาง
สิเป็นไผ
เป็น
ความฝันของ
ล่ะมื้อแลง
แนวทาง
โอปอโอเคเนาะค่ะอ่ะ
ครับผมครับ
ขอบคุณโอปอมาก ๆนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แรงอยู่แรงอยู่
แรงปะ
มาฮอดเจตู.